วันนี้เป็นวันเกิดของคุณยาย Citlali ซึ่งกูยังไม่มี แต่วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดี กดยายในวันเกิดยายมันต้องได้แล้วปะ ฉันไปได้สูตรจากช่อง YouTube ช่องหนึ่งช่องแอดกล้องที่ว่า เขาเปิดกาชาให้คนดูใช่ไหม มีคนดูคนหนึ่งเอาไปยืนบ่อลาวาแล้วบอกว่า ถ้ามันหลุดตัวไหนก็โยนแม่งตรงนั้นแหละ ไม่หลุดด้วยแหละแก หลายคนเลย แต่เจ้าของช่องยับ แต่ฉันเชื่อว่าฉันจะดวงดี แต่ขอสร้าง story นิดนึง ยายครับผมอยากตุยผมอกหัก ผมอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีกัปตัน ผู้ชายคนนี้เขาจากผมไปแล้ว ผมไม่มีคู่เกย์แล้ว อีฟ้าก็ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ ผมอยู่ต่อไปไม่ได้ ผมรักยายนะครับ แต่ผมรักผู้ชายมากกว่า ผมจะไปอาณาจักรราตรี ผมจะไปอยู่กับเขา ลาก่อนนะยาย มีน้องเพียมาเดินส่งผมด้วย อ้าวเดี๋ยว Citlali ถ้าไม่อยากให้หลานมึงม่องก็ออกมา
I am Citlali, from the Masters of the Nightwind.
เชดสูตรนี้ได้ผล แต่เดี๋ยวก่อนโอรอนโอรอนมันจะตายหาแล้ววับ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 ไม่คิดว่ามันจะกัดก่อนไวขนาดนี้ ทดลองใช้แล้วสูตรนี้ได้ผล โดนไป 78 โลได้ถือว่าสาหัสอยู่ แต่ก็ยังดีไม่หลุด เสียตังค์ซื้อแค่แพ็ค300ดีกูจะได้มีตังค์เก็บไว้ให้วีล่า ถ้าไม่นับตัวถาวรอย่างฉีฉีนี่เป็นตัวน้ำแข็ง limited ตัวแรกของฉันเลยจ้ะ ใช่ตัวแรกเลย ทำไงได้คนอื่นไม่ถนัดอายากาศทดลองเล่นแล้วรู้สึกว่าสไตล์มันบ่ใช่บ่ใช่ ประเด็นคือซื้อ skin นางมาด้วยนะ การยูฉันตาเหล่เกินกว่าจะยิง ขอร้อง ที่เล่นพี่ติ๊กเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าชอบชาร์จยิง แต่ธนูพี่ติ๊กมันฉลาด เหมาะกับคนโง่แบบฉัน ยูล่าน่าจะติดปัญหาไม่คลิขนาดเทพไฟชั้น 96 ก็ยังไม่คลิเลย ไลลี่นี่เล่นไม่ชอบเท่าไหร่ ตู้จะออกพรุ่งนี้แล้ว ใครอยากจะกดก็รีบกดนะจ๊ะ ขอให้ได้ขอให้โดน จะไปโดดลงบ่อก็ได้นะ <laughs> ได้ผลอยู่ เอาแหละ ตอนนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า รอเล่นกิจกรรมตรุษจีนแล้ว เล่นทันไรฮู้ฮู้